สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสแต่ขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่ อี พี หกร้อยหกนะครับผมกับกลุ่มอิเล็คทรอนิกส์นะครับผมก่อนหน้าเนี่ยมีสอง อี พี มาแล้วนะเป็นเพื่อนขอเนาะก็มีทั้งหมดเจ็ดตัวตามรายชื่อนี้เลยแล้วก็มีอีก อี พี หนึ่งนะที่ยังเหลืออยู่ อี พี ที่หกร้อยเจ็ดเป็น Talk about Short Selling นะครับผมรายชื่อตามนี้เลยเนาะเซตนี้นะครับ อ่ะเรามาดูกันที่ อี พี ที่หกร้อยหก อี พี ของกลุ่มอิเล็คทรอนิกส์นะครับผมก็มีเพื่อนย้ำขอเข้ามาอีกทีหนึ่งว่าตามให้หน่อยนะครับผมก็เป็น อ่ะเรามาเริ่มกันที่ เค ซี อี กันเลยนะครับผม
อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมอ่าเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดีพื้นฐานไม่ดีดู ดี อี ยังไงดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมอ่ะลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ
เค ซี อี โอ้โห คราวที่แล้วเนี่ยมัน มันเหมือนจะทำ descending นะ โอ้ก็เอาเป็นว่า descending เนี่ย ไม่มานะครับผม อืม ไม่มานะครับ ทำโลใหม่ ก็ต้องทำใจแล้วแหละอย่างนั้น <laughs> โอ้คุณพระ อ่า เราก็จะเห็นกรอบของเขาตรงนี้นะครับ อืม ก็รอดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะไซด์เวย์ลงไปลึกอีกสักขนาดไหนนะครับ คือมันคือแบบมันยังไม่เคลียร์อะไรสักอย่างแบบอย่างอย่างอ่าเรื่องของกำแพงภาษีของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับผม คือไทยเนี่ยติด top สิบเลยนะ ที่วัดระหว่างนำเข้ากับส่งออกเนี่ย ไปสหรัฐเนี่ย เราแบบเกินดุล มันหมายความว่าเราส่งออกมากกว่านำเข้านะครับผม สินค้าระหว่างเรากับสหรัฐเนี่ย คือเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผม ถ้าสมมติว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเขาขึ้นภาษีนำเข้ากับเราเนี่ยจากที่แบบแข่งขันยากอยู่แล้วเนี่ยกลุ่มส่งออกเราเนี่ย มันจะยากยิ่งกว่านะครับเพราะต้นทุนของเรามันเพิ่มขึ้นการแข่งขันมันก็เลย ทำให้กลุ่มส่งออกเนี่ยกลุ่มอิเล็คทรอนิกส์เนี่ย มันแย่อย่างที่เห็นอยู่นะครับผมอ่ะถ้าเกิดเขาไม่ทำ low ใหม่ตรงนี้ก็ นะ อาจจะมี การทำ อ้าว bullish divergence กัน สักหน่อยนะครับตรงนี้ อ่า นะครับ อืม ก็ต้อง wait and see อย่างเดียวครับเพื่อนๆ <coughs> ตอนนี้ นะ รอให้ มัน ตลาดเนี่ยเขาซับ ข่าวร้ายๆไปก่อนนะครับผมปล่อยให้หุ้นเนี่ยมันปรับฐานไปก่อนนะครับ รอ sentiment บวกๆกลับเข้ามาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อืม ถ้าสมมติ อ่า เค ซี อี นะครับผมเนี่ยเขาเด้งขึ้นไปตรงนี้ เขาย่อลงมา เดี๋ยวทำ ตรงนี้เลย ถ้าเกิดเขาย่อลงมาแบบนี้ เด้งขึ้นไป อ่าตรงนี้ไม่ทำโลใหม่นะ แล้วเขาเด้งขึ้นมา อ่า แล้วทำไหล่ขวา ก็ เราอาจจะมองเป็น pattern head and shoulder นะครับผมนะ head and shoulder ได้ ทั้งนั้นทั้งนี้ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ยกโลทำ bullish divergence นะครับผมนะ ราคา high high เนี่ยมันย่อลงแต่ อาร์ เอส ไอ มันยกโลเนาะก็หวังว่า อีกหนึ่ง pattern นะครับผม ที่ฝากเพื่อนๆติดตามนะ head and shoulder นะครับผมสำหรับ เค ซี อี จะเกิดขึ้นไหม เดี๋ยวมาตามกันเรื่อยๆนะครับผมนะมาพร้อมกับ sentiment บวกๆหรือเปล่านะครับอืม คือเราอาจจะแบบต่อรองกับสหรัฐได้แบบเออ สหรัฐอาจจะไม่ขึ้น ภาษีนำเข้าเราอย่างเงี้ยอ้าว อย่างนี้นี่โอ้โห พุ่ง ทะลุแนวต้านกระจุยกระจายนะครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ wait and see ไปก่อนอ่ะตัวต่อไปฮาน่านะครับผม อ่า ฮาน่าก็เหมือนกัน โอ้ อ่ะ เดี๋ยวนะ อืม ฮาน่าก็ทำโลใหม่นะครับผม ฮาน่าก็เหมือนกัน คือ ยังกับแกะนะครับผม เหมือนกันเป๊ะเลย อ่ะ เนี่ย เอา เอา Head and Shoulder นะครับผม นะ อาร์ เอส ไอ ยกโลด้วยนะครับผม อ่า ก็เนี่ยตรงนี้ คือ High มันทำโลใหม่ อาร์ เอส ไอ ยกโล เหมือนกันเป๊ะเลย อ่า เดี๋ยวรอให้สัญญาณมันจับได้ก่อนนะครับ อ่า Bullish Divergence รอบนี้นะ ถ้าเกิดเขาทำ Pattern Head and Shoulder นะครับผม อย่างที่เราแทงไว้นะครับผม ก็เขาอาจจะกลับมาก็เป็นได้นะครับ อืม นะ สำหรับฮาน่า เหมือนกันกับ เค ซี อี เลย อ่า ไปต่อตัวต่อไปนะครับผม พี่ใหญ่ พี่เดล นี่ อุ้ย หลุดเส้น เอ็ม เอ สองร้อยแล้วจบแล้วนะ เดลต้านะ อืม นะ เห็น เห็นไหม ผมบอกแล้ว นะครับ เวลาเขาลงมานี่เขาเอาตายนะครับ คือมัน มันมีข่าวลบเยอะเกี่ยวกับเกณฑ์ของการเกณฑ์ เกณฑ์ของ เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ผมว่ามันจะเข้าเกณฑ์ไม่เข้าเกณฑ์อะไรพวกเนี้ย เออ แล้วก็มีข่าว ข่าวเรื่องโดน disrupt ข่าว โอ้ ก็เยอะอยู่นะครับผมสำหรับเดลต้าเนี่ย คือเวลาเขาจะดันเซตเขาก็เอาเดลต้าดันเนาะ แต่เวลาแบบ นะ เวลาเขาจะทิ้งก็ประมาณนี้แหละ ก็ยังเหลืออีกแนวรับหนึ่งก็คือแถวๆหนึ่งร้อยสามบาท แถวๆนี้คือ อ่า เก็บเดิมของเขานะ นี่เขาเคยเปิดไว้ แต่ตอนนี้เส้น อี เอ สองร้อย เดลต้าหลุดแล้วนะ อืม คือแนว แนว แนวสะสมราคาของผมเนี่ย ก็มีอยู่สามแนว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับผม หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้าศูนย์ แล้วก็หนึ่งร้อยสาม อืม ถ้าเกิดชอบจริงๆสามแนวเนี่ยแบ่งไม้แบ่งไม้ซื้อได้นะครับผมเพราะว่าอะไร นี่ อาร์ เอส ไอ ของเขาเนี่ยมันลงมาทำ over oversold เยอะแล้วนะครับผมนะ ทำ oversold เยอะแล้ว แต่รอบนี้ถ้าสมมุติเขาเด้งขึ้นไปนะอันนี้สำคัญนะ สมมุติเขาเด้งขึ้นไปอ่ะ หนึ่งร้อยสี่นะครับผม เนินหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ถึงตอนนั้นเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยลอยมาแบบนี้ อ่า ลอยมาแบบนี้ ชนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ปุ๊บ แล้วถ้ามันชนชนแล้วถ้ามันไม่ผ่านเนี่ย อันนี้ก็คือถ้ามีกำไรก็ take profit นะครับผมถ้าขาดทุนน้อยก็ตัดขาดทุนไปก่อนหรือก็ตัดขาดทุนไปก่อนเลยก็ได้เพราะว่า เขาจะทิ้งของแล้วนะเพื่อนๆ นะครับ คือ sentiment มันไม่ค่อยดีเลย นะ เออ หรือถ้าเกิด อาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับผม มันหลุดหนึ่งร้อยสามขึ้นมาเนี่ย นะครับ มันแต่มันไม่สามารถที่จะลงขาเดียวได้อยู่แล้วมันต้องมีเด้งบ้างถ้าเกิดมันเด้งมาแบบอย่างที่ผมว่าเนี่ย จังหวะนี้คือจังหวะทำกำไรแล้วก็จังหวะ ออกของจังหวะตัดขาดทุนเลยนะ อืม อ่า ก็คือ เอาเป็นว่าถ้าเกิด <coughs> ถ้าเกิดคนที่มีของอยู่เนาะ มันจะมีเด้งให้เห็นอีกสักรอบหนึ่งนะครับ จังหวะนี้คือจังหวะจังหวะตัดขาดทุนจังหวะ take profit จังหวะ ออกของก่อนนะครับถ้าสมมุติเขาขึ้นไปเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างเนี่ยเส้น เอ็ม เอ เลี้ยงขึ้นมาเขาเด้งขึ้นไปชนเส้น เอ็ม เอ สองร้อย แล้วมันเด้งเด้งขึ้นไปชนแล้วมันไม่ผ่านเนี่ย คือผมก็กังวลเหลือเกินนะครับว่าแถวแปดสิบบาทเจ็ดสิบบาทกว่าๆเนี่ย มันก็เห็นได้นะสำหรับเดลต้าเพราะฉะนั้น สำหรับคนที่มีของมันก็มีจังหวะ ออก จังหวะทำกำไรก็คือเด้งอีกสักรอบหนึ่งนี่แหละนะครับ นะเพราะถ้าเกิดเขาม้วนลงมาอีกทีเนี่ย หนึ่งร้อยสามบาทเนี่ยผมเกรงว่ามันจะเอาไม่อยู่นะครับ นะเดี๋ยวลองกาง volume profile ดู เนี่ย ฐานมันจริงๆอีกทีหนึ่งก็อยู่แถวๆเจ็ดสิบสี่บาทเลยนะ แล้วก็แนวรับที่มีนัยยะอีกแนวหนึ่งก็แถวๆหนึ่งร้อยสามบาทนี่แหละที่ผมทิ้งไว้เนี่ยนะครับผม ก็คือถ้าหลุดตรงนี้ลงมาแล้วเนี่ย โอ้โห ยาวนะครับผมยาวนะเอาเป็นว่าคนมีของอยู่ก็ ระวังระวังด้วยนะครับผมนะดูจอบ่อยๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีของผมมองว่าอย่าเพิ่งเข้าเลยตัวนี้ อันตรายนะครับ นะ อืม โอเค ไปต่อกันที่แคลคอมนะครับผม แคลคอม แคลคอม อ่ะ ก็ ยังขึ้นมายืนอยู่แถว แปดบาทสามสิบตังค์ไม่ได้นะครับ อืม ยังขึ้นมายืนไม่ได้นะ อ่า ก็ต้องรอให้เขาขึ้นไปยืนก่อน สำหรับคนไม่มีของเนาะ ถึงจะน่าเข้า เพราะว่ามันจะเป็นตัวการันตีว่าเนี่ยเขาจบคลื่นสี่นะครับผมแล้วจะไปต่อคลื่นห้า แต่ถามว่าปลายรอบไหมปลายรอบนะ ถ้าเกิดคลื่นห้าเขาทำ failure ล่ะ โอ้ failure ก็คือเขาอาจจะไม่ทะลุคลื่นสาม หรืออาจจะไปแถวๆอ่า ยอดของคลื่นสามเนี่ย แล้วทำเป็น double top อีกเนี่ย นะครับผม อันนี้คือปลายรอบแล้วนะ อืม สำหรับคนที่มี มี มี มีกำไรอยู่เนี่ย ผมมองว่าแบ่งไม้ล็อกกำไรเนี่ย ก็จะดีนะครับผมนะ การล็อกกำไรเนี่ยมันคือการกระจายความเสี่ยงอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะกำไรทิปเอานะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดแถวแถว อ่า เจ็ดบาทเนี่ยมันรับไม่อยู่นะครับผม แนวรับอีกแนวหนึ่งก็คือ อ่า อยู่แถว หกบาทยี่สิบห้าตังค์นะครับ เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เขากำลังจะไหลมา support เนี่ย ตรงนี้นี่เป็นจุดสำคัญเลย ถ้าเกิดหลุดออกมานี่แคลคอมเนี่ยจะกลายเป็นขาลงแล้วนะครับผมนะ อ่า โอเค นะครับ แคลคอมสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้น อ่า เจ็ดบาทเนี่ยก็คือแคลคอมเนี่ยห้าม ห้ามหลุด ถ้าถ้าเป็นไปได้หลุดมาก็ หกบาท แถวๆหกบาท ยี่สิบตังค์ ยี่สิบห้าตังค์เนี่ยก็คือสำคัญแล้วนะครับผมนะ ห้าม ห้ามหลุดเลยนะครับผม ไม่งั้นจะกลายเป็นขาลงไปนะครับ สำหรับคนอยากเข้าไปเบสนะครับผมก็รอให้เขายืนอยู่ แปดบาทสามสิบ ซะก่อนนะครับ แล้วก็มาตัดขาดทุนอยู่ที่ อ่า แถวๆเจ็ดบาทนี่แหละนะครับ อ่า พื้นที่ Take Profit ก็ High ของยอดขึ้นสามนี่แหละนะครับผมนะ ก็จะมีพื้นที่ทำอะไรอยู่แถว สามสิบสามจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าสมมติผิดทางตัดขาดทุนอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ถ้าเกิดใครรับความเสี่ยงได้น้อยก็ขยับ stop loss ได้นะครับผม อ่า สำหรับแคลคอมประมาณนี้นะครับ อ่า ตัวต่อไป iTel ใช่ไหม อ่า iTel ตัว อีกตัวหนึ่ง iTel นะครับ อืม iTel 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 เอ้ย ลงมาอีกแล้ว คราวที่แล้วผมบอกว่า iTel ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับผมเขาต้อง อ่า ยก low ยก high เนี่ย อันนี้ low หนึ่ง low สอง high หนึ่ง high สองนะครับผม ปรากฏว่า ไม่ทำอะไรสักอย่าง ก็ถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไรแบบนี้เราก็ต้อง wait and see อะครับเพื่อนๆนะ อ่ารอลุ้นให้ทำให้ให้ขึ้น X เสร็จปุ๊บรอลุ้นให้ทำอ่าอ่า normal B failure failure C นะครับผมนะราคาจะได้ไม่ทำ low ใหม่ก็ไม่ใช่ รอให้ทำอ่า correction flat ในกลุ่มของ Strong B ก็ไม่ใช่ ตอนนี้ก็ไหลลงมาวัด low เดิมนะ มีหลุดลงมาแล้วนะครับผมนะ ก็มีโอกาสเห็นบาท สามสิบห้า แหละนะครับผมสำหรับ ไอ เทล เร็วๆนี้ คนรอเล่นสั้นนะครับผม ก็รอรอเล่นสั้นก็คือมันไม่เข้าเกมเราอะ่ะ คือเรารอให้ขึ้นมาแถวๆบาท เก้าสิบเจ็ด บาท เก้าสิบสี่อ่ะ แต่เขาไม่ขึ้นมาเราก็ยังไม่เข้านะครับผมและยิ่งยิ่งซ้ำร้ายนะครับ อันนี้ผิดทางไปแล้วด้วยเนาะ ก็บาท สามสิบห้า ตังค์นี้ก็น่าจะเห็นแหละนะครับผมสำหรับ ไอ เทล ถ้าลงมาทรงนี้ หรืออาจจะดีๆหน่อยก็ เขาก็อาจจะลงมาทำเป็นอ่า double top นะครับผมเอ้ย double bottom นะครับผม อืม แบบนี้ อ่า เนี่ย บี หนึ่ง เนี่ย อันนี้ บี สอง นะครับ อ่า ก็หวังว่าเขาจะทำนะ มันจะได้ไม่ลงลึกกว่าที่เป็นอยู่นะครับผม ก็หวังว่า อ่า เนี่ย ถ้าเกิดเขาทำ double bottom มันจะออกมาทรงนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็เด้งขึ้นไปนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด support ที่หนึ่ง อ่า นะครับ เขาก็จะเด้งลงมา ถ้าตรงนี้รับอยู่นะ กรณีเดียวเลย เขาต้องรับให้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น target เขาจะขึ้นมาทำจุด support ที่สอง เนี่ย อ่า นะครับ ก็รอมา take profit แถวๆแปดบาทเก้า อ่า บาท บาทแปดสิบเก้าตังค์ได้เลย <coughs> รอให้เขากลับหัวก่อนสักหน่อยนะครับ แล้วก็มาตัดขาดทุนอยู่ตรงนี้แหละนะ ถ้าจะเล่นจริงๆนะครับ รอให้เขาเด้งขึ้นมานะครับ แบบนี้ อ่ะ อ้าว รอเขาเด้งขึ้นมา ย่อแล้วใส่อย่างเงี้ยอ่า นะครับ แล้วก็ใส่แบบนี้เอา เดี๋ยวนะ แล้วก็เข้าตรงนี้เลยนะครับจังหวะที่เขาย่อ มาตัดขาดทุนตรงนี้ นะครับแล้วก็มา take profit ตรงนี้ตรงจุด support ที่สองเนี่ย อ่า นะครับ ทันไหมอ่าก็ดูหลายๆรอบคือรอจังหวะให้เขาเด้งขึ้นไปย่อแล้วกำลังจะเบรกขึ้นหนึ่งย่อสองแล้วจะไปสามเนี่ยนะครับผม แล้วเข้าตรงย่อนี่แหละนะครับผมมาตัดขาดทุนตรงตรง low เดิมของเขาที่ทำอยู่แล้วมา take profit แถวจุด support ของจุด support ที่สองที่เรามองว่า pattern ของเขาเนี่ยน่าจะขึ้นมาสัมผัสก็คือแถวๆแปดบาทเออเออแถวๆบาทแปดสิบเก้าตังค์ นะ อันนี้คือรูปแบบ นะครับมาแชร์ไอเดียเนาะว่าเออควรจะทำยังไงกับเขาสำหรับ ไอ เทล ถ้าสมมุติว่าเขาทำ Double Bottom นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับกลุ่มอิเล็คทรอนิกส์สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นห้าตัวนี้แต่อย่างไรนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผมขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์แรงใจให้ด้วยนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวีดัสสวัสดี ครับ